ในป่ายางครับ มิ่มครับ รังอย่างใหญ่เลย โอ้โห อ้วนตูดเลย เห็นไหมครับ ไป ขึ้นไปดูด้วยกันเลย ตั้งกล้องได้ที่แล้วครับ จุดคบเลย กาบมะพร้าว พรานนพถนัด หาง่ายๆ หัวมะพร้าวเราเก็บไว้ จุดแล้วก็ยื่นเข้าไปเลย โอ้โห มีสู มีสู ถ้าอาการแบบนี้ดุเลยครับนี่ ควันยังไปไม่ถึงเลย แม่พุ่งมาหาเราเนี่ย รวมควันหลายๆ นะครับ ถ้าอาการแบบนี้ ผึ้งมิ่มช่วงหน้าฝนนี่ ถ้ามันฟูมาใส่เราแบบนี้เนี่ย นั่นแหละครับ ลาย ตั้งคบไว้ก่อนครับ เอา เตรียมแนวหนีบก่อนครับ ไป ลุ้นด้วยกันเลย โอ้ รังกำลังเต็มเลยครับ มิ่ม รังนี่ โอ้ หัวหนามยังใหญ่ แต่ว่า สุดอยู่เลย ที่ได้โหนอะ โอ้ โหนได้อยู่ครับ กล้องมันจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวตัดเลย โอ้ ใหญ่ครับ มิ่มรังนี่ โอ้ เห็นไหมครับ ลงทวนก่อน แบบนี้ดุ อย่าประมาทเด้อ ไม่ว่ามิ่มว่าผึ้ง อู้ ใหญ่ครับ มิ่มรังนี่ อู้ สุดยอดเลย คือ เงาะ โอ้ย ปิดตาสวยๆ <coughs> ว้าย ใผชอบก็ทักมาเด้อครับ บู๊ มิ่ม ส่งให้ได้ครับ ยกคอนแบบนี้แหละครับ โอ้ สวยมาก ไป ลง